สวัสดีเด้อ เจ้าของ กับช่อง YouTube บ่าวหนังเค็มเด้อ สวัสดีทุกท่าน มื้อนี้มาร่วมงานบุญปะไทยข้าวเปลือก งานอายุวัฒนมงคลพระครูสุเทพ สันติคุณเด้อ หรือว่าหลวงปู่กาไว สมาจาโรเด้อ มีหมอลำ มีคณะ นี่คือพระเจดีย์เทพสวัสดิ์เด้อ
พระสงฆ์แม่สี่ค่อยคำ พวกเราชาวไทย
คณะเทพสวัสดิ์บันเทิงศิลป์
รักษาศีลธรรม
คณะกลองยาว หมอลำคุณแม่อนง นกเขาทอง
เป็นใจสู้ลูกคนละพากัน คนหูมาทาคนลูก พอลูกสามไป ลูกฟังเข้ามาไทย ไทยพากันไป ไป ไป ไป
ตัวตึงของตำบลไร่เฮาได้นี่ สาวเต้เพิ่น ตัวตึงของตำบลไร่เพิ่นในคนสกลนครเด้อ นี่กะ ทุกท่านเห็นนะก็น่าจะจำเขาได้เด้อว่าเพิ่นคือกันเต้ ครับ คณะเทพสวัสดิ์บันเทิงศิลป์ คณะกลองยาวของพระครูสุเทพ มีบุญประทายข้าวเปลือกนำได้มามื้อนี้กะ คณะกรรมการก็ต้อนรับข้าวเปลือกของวัดเทพสวัสดิ์ งานบุญประทายข้าวเปลือกประจำปี 2566 และงานอายุวัฒนมงคล 66 ปี หลวงพ่อพระครูสุเทพสันติคุณนะ หลวงปู่กาไว สมาจาโร วัดเทพสวัสดิ์ บ้านโคก โคกพัฒนา ตำบลไร่ และอำเภอบ้านแนว สกลนคร วันจันทร์ที่ 11 กับกำหนดการก็ตามนี้แหละครับ เวลา 7 นาฬิกา วัดพระภิกษุสามเณร 9 นาฬิกา ข้าวเปลือก ปัจจัยไทยทาน 11 นาฬิกา ถวายพระเพลแด่พระภิกษุสามเณร 17 นาฬิกา พิธีสืบชะตาให้หลวงพ่อพระครูเทพสันติคุณ จนถึงเวลา 21 นาฬิกาเป็นอันเสร็จพิธีและสำหรับมื้อนี้ วันอังคารที่ 12 พุทธศักราช ตรงกับวัน 15 ค่ำเดือน 12 ปีเถาะ เวลา 7 นาฬิกา องค์ของคณะศาลาทำบุญตักบาตรพร้อมคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่าน เวลา 8 นาฬิกาถวายภัตเช้า พร้อมกับเปิดพิธีปัจจัยไทยทาน 10 นาฬิกาพิธีมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียน 11 นาฬิกา นางรำแสดงสู่ขวัญให้หลวงพ่อ 12 นาฬิกาผู้มีเกียรติร่วมรับประทานอาหารเป็นเสร็จพิธี เอาตามนี้ละ ญาติโยมเพิ่นมาวัดนะ นี่ทั่วไปของวัดเทพสวัสดิ์ พระครูครูบาอาจารย์ทุกสิ่งทุกท่านเด้ ที่มีงานติดแบบนี้ นี่คือหลวงพ่อพระครูสุเทพสันติคุณนะ นี่คือวัดเทพสวัสดิ์เด้อ วัดเจดีย์เพิ่นว่า นี่คือหลวงปู่คง เจ้าคณะจังหวัดสกลนคร ได้มรณภาพลงแล้ว นี่คือหลวงปู่คำ พระครูสงวนกิจ เจ้าคณะจังหวัดสกลนครรูปแรก มีได้ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโออยู่ ถ่ายวิดีโอ นี่คือนางเอกช่องเด้อนี่ นางเอกช่องของบ่าวหนังเค็มเพิ่น สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ละ ฝากช่องหน่อยนะครับเด้อ บ่าวหนังเค็ม 123 ทำคลิปเอาแค่นี้นะครับ สบายดีทุกท่าน แฟนเพจ